คำเตือน นิยายต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ นิยายมีเนื้อหาทางเพศและอาศัยความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ฟังตอนต่อไปกดลิงก์ที่ใต้คลิปเรื่องไหนยอดกดไลค์เยอะจะรีบเอาตอนต่อไปมาลงเพิ่มให้ครับ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ ฟังตอนเต็มๆกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ
พระเจ้าเอโรเกแอคชั่นผจญภัย เอจิ แฟนฟิก ฮาเร็ม โรแมนติก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้กลายพันธุ์มาสู่เกมเอโรเก มีหลายสิ่งเกิดขึ้นที่คุณสามารถรู้ได้เว้นแต่คุณจะอ่านนวนิยายเรื่องนี้ โลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สามารถทำลายทั้งอาณาจักรได้ด้วยลมหายใจเดียว โลกที่มีความมหัศจรรย์และเวทมนต์ แต่ทุกโลกก็มีด้านมืดของตัวเอง รับชมเทรวิสผู้มีพลังแห่งไซตามะแข็งแกร่งกว่าใครๆ ในโลก จุดเริ่มต้นในดูไบ ในเพนท์เฮาส์บนยอดตึกรักฟ้านี่คืออาคารที่สูงที่สุดในโลก อาคารหลังนี้เป็นของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เขาสร้างสรรค์สิ่งล้ำสมัยที่สังคมใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ยานพาหนะพลังงานแสงอาทิตย์ รถไฟลอยฟ้าความเร็วสูงและลิฟต์ตัวแรกไปดวงจันทร์และกลับ ครั้งแรกที่เขาสร้างฐานบนดวงจันทร์ ซึ่งมีรีสอร์ททีมและอื่นๆอีกมากมาย เขายังตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารและทำให้มันเป็นดาวเคราะห์ที่สามารถอยู่อาศัยได้สำหรับมนุษย์ สร้างเมืองในมหาสมุทรที่ถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่ที่ทำจากกระจกมองทะลุ และแน่นอนว่าโครงสร้างเหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายชีวิตสัตว์ใดๆเลย ชายคนนี้ชื่อทราวิสไวแอดบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกและบนดาวอังคาร ขณะนี้เขากำลังนอนอยู่บนเตียงขนาดท่าพระเจ้า ล้อมรอบด้วยผู้หญิง 12 คนที่เขาเพิ่งมีเพศสัมพันธ์ด้วย ขณะนี้เขากำลังเล่นเกมเอโรเกที่เขาสร้างขึ้นซึ่งเรียกว่าฮีโร่ของทุกคน เกมดังกล่าวเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นชื่อคริส ฮัดสัน ซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรชั้นสูงและรัชทายาทเพียงคนเดียว เขาเกิดมาพร้อมกับไม่มีมานาบในร่างกายของเขาที่ติดป้ายว่าเขาเป็นเจ้าชายที่ไร้ประโยชน์ แม้ว่าเขาจะอ่อนแอครอบครัวของเขาก็ยังสนับสนุนเขา เขาสะดุดเข้าไปในถ้ำในป่าเมื่อเขามองหาดอกไม้ชื่อโอเปิลที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งหากเขากินมัน โดยไม่คาดคิดเขาพบหลุมศพของฮีโร่คนก่อนที่ช่วยโลกจากราชาแห่งความมืดที่อาศัยอยู่ในอีกมิติหนึ่ง สุสานได้มอบดาบที่กษัตริย์องค์ก่อนใช้ให้เขา แต่คริสไม่สามารถใช้มันได้จนกว่าเขาจะตื่นขึ้น มันยังช่วยขับสิ่งสกปรกในร่างกายของเขาออกมาด้วย เมื่อพวกมันถูกถอดออกสามานาของเขาก็เปิดออก นี่ทำให้เขาเป็นคนไร้ประโยชน์น้อยลง หลังจากนั้นไม่มีใครเรียกเขาว่าเจ้าชายไร้ประโยชน์ ถ้าผู้ใดกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ พวกเขาจะถูกเนรเทศนี่เป็นกฎในอาณาจักรที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม ในพิธีปลุกเขาปลุกดาบฮีโร่ มีอีก 8 คนที่ปลุกอาวุธที่สมาชิกปาร์ตี้ฮีโร่ใช้ พวกเขาทั้งหมดปลุกความสามารถระดับ SSS ทำให้พวกเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุดในสถาบันการศึกษาและทั่วโลก จาก 9 คนที่ปลุกให้ตื่น 7 คนเป็นผู้หญิง พวกเขาแต่ละคนเป็นทายาทในอาณาจักรของพวกเขา ในระหว่างการผจญภัยเขาแข็งแกร่งขึ้นและได้รับความรักจากเหล่าวีรสตรี เขาช่วยพวกเขาแก้ปัญหาส่วนตัวจนตกหลุมรักเขา ทุกโค้งหรือมีฉากเซ็กที่พระเอกแย่งนางเอก เมื่อคุณทำเช่นนี้ตัวละครก็สามารถมีเพศสัมพันธ์กับนางเอกได้ทุกที่ทุกเวลา เกมดังกล่าวเป็น RPG แบบเปิดโลกสิ่งนี้เกิดขึ้นกับนางเอกทุกคนจนกระทั่งตัวเอกต่อสู้กับราชาแห่งความมืด จากนั้นเขาก็ทุบตีราชาแห่งความมืดที่ติดป้ายว่าเขาเป็นวีรบุรุษของทุกคน จากนั้นเขาก็แต่งงานกับวีรสตรีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป เกมนี้เป็นเกมที่ขายดีที่สุดในตลาด หลังจากที่เทรวิสทำเสร็จ10 ครั้ง เขาก็เริ่มเบื่อมันฉันเบื่อที่จะเล่นสิ่งนี้แล้ว ฉันต้องสร้างเกมที่ยากกว่านี้มันง่ายเกินไป แต่ฉันหมายถึงสำหรับผู้เริ่มต้นมันขายได้มาก ถ้าฉันสร้างสิ่งที่ดีกว่าและยากขึ้น ผู้คนก็จะซื้อมันมากขึ้น เขาพูดว่า จากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาและดูที่ควิกแกรมเขามีผู้ติดตาม 100 พันล้านคน ซึ่งทำให้เขาเป็นคนที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในแอป ตอนนี้เขากำลังเลื่อนดูหน้าแรกของเขา เห็นภาพผู้หญิงปัจจุบันบนเตียงของเขาที่ถูกแฟนคลับโพสต์ พวกเขาแย่แน่นอน ฉันจะทุบพวกมันแล้ว พวกเขาก็ชักว่าวกับรูปภาพ เขาคิดว่าทราวิสยังคงเลื่อนหน้าต่อไปทันใดนั้นทราวิสได้รับ DM จากบุคคลที่ไม่รู้จัก สิ่งนี้ทำให้เขาประหลาดใจเพราะเขาไม่ได้ติดตามใครกลับซึ่งหมายความว่าไม่มีใครสามารถส่งข้อความถึงเขาได้ เขาเปิด DM มันบอกว่าฉันชอบเกมของคุณคุณอยากจะสัมผัสมันโดยตรงแค่ไหน เขาดูข้อความและคิดถึงนิยายที่เขาอ่านตอนอายุ 16 ปี เขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงนั่นหมายความว่าเขาจะต้องย้ายเข้าสู่เกม เลยตอบไปว่าแน่นอนว่าฉันอยากจะอยู่ในเกมของฉัน เขาส่งข้อความ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีเขาก็เห็นแสงจ้าส่องมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา แสงสว่างเปิดประตูบานหนึ่งและเขาก็พังผ่านเข้าไป เขาพบว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่สีขาวที่ดูเหมือนมันจะทอดยาวต่อไป เมื่อเขาเดิน ดูเหมือนเขาจะไปไม่ถึงไหนเลย นี่ทำให้ฉันนึกถึงตอนหนึ่งในรายการปกติ ทราวิสพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขา น่าประหลาดใจภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ทราวิสสงบมาก อาจเป็นเพราะดูอนิเมะอิโซไกมาหลายปี ทันใดนั้นชายชราผู้มีหนวดเคราสีขาวก็ปรากฏตัวขึ้น มนุษย์ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ ฉันสร้างจักรวาลและโลกที่คุณเคยอาศัยอยู่ ฉันยังสร้างโลกสมมุติอีกมากมาย ฉันพาคุณมาที่นี่เพื่อคุณจะได้สัมผัสกับโลกที่คุณสร้างขึ้นในฐานะคนธรรมดา ชายชรากล่าวหลังจากได้ยินสิ่งที่ชายชราพูดว่าเทรวิสยิ้ม เขาก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นตัวละครทั้งหมดที่เขาสร้างขึ้น โอเค แต่ถ้าฉันไปที่นั่นฉันต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ก่อนอื่นฉันต้องมีระบบที่แสดงสถิติของฉัน ระบบจะให้รางวัลแก่ฉันด้วยหากฉันจัดการตัวละครหลักและขโมยโอกาสทั้งหมดของเขาได้ มันจะแสดงความรักที่ตัวละครมีต่อฉันด้วย ฉันอยากได้ template ด้วย โดย template จะเป็นของไซตามะจากซีรีส์วันพันแมน ฉันจะไม่หัวล้านเมื่อฉันได้รับพลังของเขา ในพิธีปลุกฉันจะปลุกพรสวรรค์ระดับ SSS เพื่อให้ฉันสามารถเข้าร่วมกลุ่มนักแสดงหลักได้ template จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อฉันดึงของจากตัวเอกเท่านั้น ฉันยังต้องการแหล่งเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้ฉันกลับชาติมาเกิดด้วยหน้าตาแบบเดียวกับที่ฉันมีตอนนี้ ฉันไม่ต้องการพ่อแม่คนใดเลยเขาพูดว่า เขาอยากจะแปลงร่างมาโดยตลอดเขายังคิดถึงทุกสิ่งที่เขาต้องการหากเขามีโอกาส ชายชรามองเทรวิสด้วยความประหลาดใจ จากนั้นเขาก็ทำตามความปรารถนาของเทรวิสโดยไม่มีการร้องเรียนใดๆ คุณจะย้ายถิ่นฐาน2 ปีก่อนพิธี ลาก่อนทราวิสก็ลืมตาขึ้นเขาอยู่ในอาคารอพาร์ตเมนต์ในอาณาจักรสูง โลกนี้มีทั้งความทันสมัยและแฟนตาซีผสมปนเปกัน เขามองไปทางทีวีที่เปิดอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ทีวีแสดงทายาททั้ง 8 ของอาณาจักรอื่น นับตั้งแต่วันที่พวกเขาเกิดทายาทก็ถูกผู้คนมากมายนับถือเชื้อสายของพวกเขาทำให้ผู้คนมีความคาดหวังต่อพวกเขา นี่เป็นหนึ่งในความยากลำบากที่พวกเขาเติบโตขึ้นมา ทราวิสลุกขึ้นและไปที่โต๊ะของเขา เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาและตรวจสอบเวลา ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า จากนั้นเขาก็ตรวจสอบยอดเงินในธนาคารและเห็นสัญลักษณ์อนันต์อยู่บนนั้น เขามีความสุขที่รู้ว่าเขาไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินอีกต่อไป เขาไปห้องน้ำแล้วฉี่ขณะที่ล้างมือเขาก็มองดูตัวเองในกระจก ฉันยังดูหล่ออยู่เลยแน่นอนว่าบางคนอาจบอกว่าฉันเป็นคนปกติในโลกนี้ ดังนั้นฉันต้องเพิ่มค่าเสน่ห์ของตัวเอง เขาพูดว่า เขาออกไปเข้าครัวทำซีเรียลขณะรับประทานอาหารเขาตรวจดูระบบของเขา ชื่อทราวิสไวแอดอายุ 16 ระดับ 1 ความแข็งแกร่ง 17 ความเร็ว 20 ความแข็งแกร่ง 19 ความคล่องตัว 17 พลังชีวิต 20 เสน่ห์ 10 ความสามารถ ไร้ขอบเขต ศักยภาพ ไร้ขีดจำกัด host คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นคุณจึงไม่ได้รับรางวัลใดๆ เครื่องวัดความรักจะตื่นขึ้นเมื่อคุณมาถึงสถาบันการศึกษา คุณมีเพียง 1%ของ template มันจะช่วยให้คุณสามารถฆ่าสัตว์ประหลาดระดับ 1 2 ได้หากคุณสงสัยว่าคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างไร สิ่งนี้จะช่วยคุณได้ เศษ 10 ส่วน 19 คนธรรมดา เศษ 20 ส่วน 29 คนตื่น เศษ 30 ส่วน 59 คนชั้นกลางระดับสูง เศษ 60 ส่วน 99 ระดับกึ่งเทพ เศษ 100 ส่วน 499 ขั้นเทพ เศษ 500 ส่วน 999 เศษ 1,000 ส่วน 9,999 ฮีโร่ระดับโลก พื้นที่ที่สูงขึ้น ขณะนี้คุณมีพลังของบุคคลที่ตื่นขึ้น อย่างที่คุณรู้อยู่แล้ว ยิ่งคุณดูดแม็กมากเท่าไหร่ คุณก็แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เราจะมอบคะแนนเสน่ห์ให้คุณ 20 คะแนนเพื่อที่คุณจะได้หล่อเหมือนคนระดับกลาง เสน่ห์ 30 หากคุณต้องการสิ่งใด คุณสามารถถามฉันได้ทุกเมื่อตราบใดที่สิ่งนั้นอยู่ในอำนาจของฉัน ลาก่อน host และมีวันที่ดี หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเขาก็ไปห้องน้ำและอาบน้ำอย่างรวดเร็ว เขามองดูตัวเองในกระจกและเห็นว่าเขาดูหล่อมากขึ้น บางทีฉันควรจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนที่จะทำอะไร เขาคิดหลังจากที่ทราวิสเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ การล่าสัตว์ประหลาดครั้งแรก เขาออกไปทำความเข้าใจกับพื้นที่ของเขา หลังจากเดินไปรอบๆสักพักเขาก็แวะที่ร้านและซื้ออาหารมารับประทานในภายหลัง เขาเดินไปจนมาถึงถนนสายหลักซึ่งจากที่นั่นคุณจะเห็นปราสาทของราชวงศ์ เขาประหลาดใจกับความสวยงามในชีวิตจริง ทองคำทำให้มันส่องแสงและสีขาวก็สะท้อนแสงอาทิตย์ มันน่าหลงใหลเขาถ่ายรูปแล้วเดินกลับบ้านหลังจากมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเขา เขาก็เริ่มคิดถึงกลยุทธ์ในการหานางเอกและนักแสดงคนอื่นๆในเกมอาจจะไม่ได้ยาก แต่ตอนนี้มันคือชีวิตจริงและอาจจะจบลงแบบเลวร้ายก็ได้ พูดตามตรงฉันรู้ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเครียดกับมัน สิ่งที่ฉันต้องทำคือทำสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดและนั่นคือเพื่อให้ได้ผู้หญิงมา ในชีวิตที่แล้วเขาเป็นที่รู้จักในเรื่องการมีฮาเร็มผู้หญิงจำนวนมากที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรกับพวกเขาเลยจริงๆ พวกเขาทั้งหมดยังคงภักดีต่อเขาอยู่ดี แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าเขาคงจะไม่มีวันรักพวกเขาก็ตาม ในโลกนี้ฉันจะทำสิ่งเดียวกันแต่แตกต่างออกไป ครั้งนี้ฉันจะค่อยๆเข้าไปในใจพวกเขาอย่างช้าๆแต่ชัวร์แล้วพิชิตพวกเขา ฉันอยากได้สาวรุ่นแม่ทุกคนในโลกนี้เป็นพิเศษ เขาคิดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เขาทำอาหารเย็นหลังจากรับประทานอาหารแล้วเขาก็นั่งบนหลังคาอพาร์ตเมนต์ของเขาและจ้องมองพระจันทร์สีแดงและสีน้ำเงินบนท้องฟ้า จากนั้นเขาก็เข้าไปข้างในและนอนหลับ เช้าวันรุ่งขึ้นทราวิสลุกขึ้นและวิดพื้นด้วยร่างกายนี้มันค่อนข้างง่ายที่จะทำอะไรก็ได้ ยังไงซะเขาก็รู้สึกอย่างนั้น เขารู้ดีว่าตอนนี้เขาเป็นเพียงมดตัวหนึ่งเมื่อเทียบกับตัวที่ใหญ่กว่าในโลก มีคนมากมายในโลกนี้ที่สามารถทำให้เขาแบนได้เพียงแค่คิด และจนกว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้น ทราวิสก็จะไม่เผชิญหน้ากับพวกเขา หลังจากออกกำลังกายเสร็จทราวิสก็เข้าไปอาบน้ำเพื่อล้างเหงื่อ ร่างของเขานี้มีความต้านทานต่อน้ำเย็นสูง ดังนั้นทราวิสจึงสามารถเพลิดเพลินกับการอาบน้ำเย็นโดยไม่มีข้อติใดๆ ตอนนี้ก็ปี 3016 แล้ว แสดงว่าพระเอกกำลังจะเจอดาบแล้ว และเป็นปีเดียวกับที่เขาจะมีการประกาศหมั้นกับนางเอกคนแรกด้วย เขาคิดว่านางเอกคนแรกคือนักบุญตามแบบฉบับของคุณ แต่นั่นคงจะน่าเบื่อ ดังนั้นทราวิสจึงทำให้เธอกลายเป็นภารกิจฆ่าล้างแค้นที่ไม่รู้สึกเสียใจกับใครเลย ยกเว้นคนที่เธอรักชื่อของเธอคือเกรซจอห์นสันและเป็นนางเอกคนแรกในเกม เธอหมกมุ่นอยู่กับคริสจริงๆ มีส่วนโค้งที่คริสไม่สามารถหาผู้หญิงคนต่อไปได้โดยไม่ทำให้แน่ใจว่าเกรซจะขวางทางพวกเขา ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้เธอจะฆ่าผู้หญิงคนนั้นหรือฆ่าคุณทั้งสองคน หลังจากที่เธอฆ่าตัวตาย เหมือนกับยันเดเรสสุดคลาสสิกทั่วไป ฉันก็ไม่จำเป็นต้องกลัวยันเดเรสหรอก เพราะว่าพวกเขาต้องการความรักคริสไม่ได้ทำอะไรจนกว่าจะถึงสถาบันการศึกษา ดังนั้นฉันไม่ต้องกังวลแถมนางเอกก็อยู่ในอาณาจักรของตนด้วย